ครับท่านผู้ชมครับเราเข้ามาสู่ช่วงของเส้นทางเศรษฐี วันนี้อาจจะมีเรื่องราวที่แปลกนะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจครับท่านผู้ชมครับ เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ นายตำรวจท่านหนึ่ง นะครับที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและก็ปัจจุบันเนี่ยนะฮะเกษียณแล้วล่ะนะแต่ว่า มีเรียกว่ามาทำเกี่ยวกับเรื่องเกษตรนะครับน่าสนใจมากๆเลยครับนะวันนี้เราอยู่กับ รองผู้กำกับครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับ
ครับ
ท่านแนะนำตัวสักนิดครับ
ผมพันตำรวจโทคมสัน สายโคกกลาง เมื่อก่อนที่จะเกษียณผมเป็นรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามที่สถานี ตำรวจภูธรบ้านปราง
ครับ
อำเภอคง โคราชนะฮะนครราชสีมานะครับ
อ๋อครับ
ครับ ก็ได้ จากประสบการณ์จากที่มาอยู่หลายๆภาคอีสานหลายๆจังหวัดเนี่ย
ครับ
ก็ได้มีด้วยจิตใจชอบนะฮะจิตใจชอบเกี่ยวกับการเกษตร
ครับ
ก็ได้มาทุกน้องเนี่ยมาทำ ร่วมกันในห่วงเวลาว่างนะฮะมีทุกคนมีกิจกรรมร่วมกัน
ครับ
นะครับเกี่ยวกับพวกปลูกการเกษตรพวกปลูกมันสำปะหลังหรือมีการเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาดุกเพื่อเป็นอาอาอาหารกลางวันของโรงพักซึ่งทุกคนลูกน้องทุกคนมีส่วนร่วมในการ
ครับ
ทำกิจกรรมตรงนี้นะฮะก็ก็เป็นเป็นเสริมรายได้และเอกเป็นเป็นวิชา
ครับ
เพิ่มวิชาให้ความรู้ลูกน้องครับผม
ครับก็ใช้ช่วงเวลา
ช่วงเวลาว่างนะฮะช่วงเวลาว่างที่อย่างสิบเวรเนี่ยสิบเวรอยู่เวรว่างๆอ่าอยู่เวร
ว่างนะ
ไม่มีภารกิจอะไรมากมายก็ช่วยกันอย่างเลี้ยงปลาเนี่ยก็ให้อาหารปลาช่วงเช้า ก็ช่วงเย็น
ครับ
คือทุกคนมีส่วนมีมีส่วนร่วมด้วยครับ
ครับ
ซึ่งเป็นก็เป็นอ่าอ่าเขาเรียกอะไรเป็นอาหารกลางวันทำอาหารกลางวันของโรงพักนะครับ
อ๋อไปอาหารกลางวันด้วย
ครับ ครับผม
แล้วก็เหลือมีขายไหม
ก็ส่วนมากจะอ่าเป็นอาหารกลางวันนะฮะเพราะส่วนเพราะเพราะเป็นเป็นเป็นโครงการอาหารกลางวัน
อ๋อ คือท่านรองเป็นคนจังหวัดไหนครับ
ผมเป็นคนจังหวัดมหาสารคามนะฮะเป็นอยู่อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะฮะซึ่งพื้นเพก็พ่อแม่ก็เป็นเกษตรกรนะฮะก็จิตใจก็
โอ้ ครับ อ๋อ
ชอบทางนี้นะฮะก็รับราชการหลายๆที่ก็พยายามที่จะเรียนรู้พบปะชาวบ้าน
ครับ ครับ
นะครับก็ เพราะเป็นสิ่งที่ชอบนะฮะเพราะว่าดูแล้วมัน ยิ่งเราเกษียณมาแล้วไม่เวลาว่างมันมีมันมาทำพวกนี้มันสบายใจดีและก็เป็นการเสริมรายได้ด้วยครับ
ครับ เป็นการเสริมรายได้ก็คือพูดง่ายว่าในช่วงที่
ครับ
เราเป็น ตำรวจอยู่เนี่ยนะครับก็สอนลูกน้องแล้วก็ได้ความรู้มาแต่ได้ข่าวว่าตอนนี้หลังจากเกษียณแล้วนี่มี ทำเกษตรหลายเรื่องเลยเนี่ย
ครับผม
ฮะมีอะไรบ้างครับตอนนี้ที่น่าสนใจ
เอ่อ ครับก็พอดีมันมีที่ของของมรดกอยู่นะประมาณยี่สิบกว่าไร่
โอ้
ก็ครับก็เลยมาทำ บ่อปลาตอนนี้บ่อปลาทำได้ประมาณ เจ็ดแปด บ่อแล้วล่ะแต่ก็คือทำไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ
แล้วเพื่อจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาเพราะทำทดลองไปแล้วก็คือเลี้ยงเลี้ยงปลาหมอชุมพร
โอ
ปลาหมอชุมพรนะซึ่ง
้
เป็น ทดลองแล้วแต่แล้วดูแล้วมันมันน่าจะไปได้ดีนะฮะก็เพราะเป็น
ครับ
อ่าบิดเป็นตลาดต้องการของของชุมชนในพื้นที่นะฮะ
ครับปลาหมอชุมพรนี่มันเป็นยังไงฮะ
ปลาหมอชุมพรเป็นปลาหมอที่คัดสายพันธุ์เขาคัดสายพันธุ์มาแล้วก็เลี้ยงโตเร็วเนื้อเยอะนะฮะ
โอ้
ครับเลี้ยงประมาณสี่เดือนกว่าห้าเดือนก็จับขายแล้วนะฮะถ้าสมบูรณ์จริงๆก็ประมาณ สามสี่ ตัวโล
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มากครับ สามสี่ ตัวโล
โอ้สามสี่ตัวโล
ครับผม
โอ้
ก็ขายที่ผ่านมาก็ขายข้างบ่อเลยที่มารับไปซื้อเลยเนี่ยมารับซื้อเลยเนี่ย
ครับ
ประมาณโลละร้อย
โลหนึ่งร้อยบาท
โลโลละ ร้อยบาทนะฮะร้อยบาท
โอ้การที่มาเลี้ยงปลาหมอชุมพรแสดงว่าต้องมีอะไรพิเศษ
ครับก็คือปลาหมอชุมพรเนี่ยเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายนะฮะ
ครับ
เลี้ยงง่ายและโตเร็วเลี้ยงโรคอะไรต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นมีเท่าไหร่
ครับ
ถ้าน้ำสะอาดพอเพราะที่ที่นาของผมเนี่ยที่ที่ของผมเนี่ยมัน มีฝายน้ำล้นเนี่ยมีน้ำใช้ได้ตลอดปีนะฮะเป็นมันโชคดีหน่อยเพราะที่แปลงที่แปลงนี้ก็เลยดูแล้วมันเป็นตลาดต้องการแล้วมันยิ่งมาทำน้ำพริกนะฮะคนอีสานนี่ชอบมากนะฮะ
อ๋อ ครับ เออปลานี่เอาไปทำอะไรได้บ้าง
พวกพวกย่างเกลือนะฮะเกลือฮะขายตัวหนึ่งก็สี่สิบบาท
ย่างเกลือ โอ
ครั้บแล้วก็ตัวเป็นตัวเอาทำเป็นน้ำพริกต้มเป็นน้ำทำน้ำพริกก็ได้ฮะ
ครับเกลือต้มยำ
ต้มยำ ครับ
นะฮะ
นะก็ก็เป็นเป็นเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่
อ๋อ
นะครับ
แล้วพันธุ์ปลาหมอที่เลี้ยงอยู่เนี่ยนะไปหาซื้อที่ไหนครับ
อยู่ใกล้ๆมหาสารคามก็ที่ขอนแก่นหรืออำเภอโกสุมนี่ใกล้ๆขอนแก่นก็มีนะเพราะต้องสั่งนะต้องจองเพราะว่าเป็นพันธุ์ที่หายาก
อ๋อ
พอสมควรนะครับส่วนมากจะปลานี่เป็นเป็นเป็นที่สั่งมาจากใต้เมื่อก่อนนะฮะที่ตามที่ที่
ครับ อ๋อ
ที่ที่ทราบข้อมูลมานะครับก็ตัวหนึ่งก็แล้วแต่ราคาตกลงกันตัวตัวละบาทกว่าหรือหกสิบห้าตังค์แล้วแต่แล้วแต่ขนาดนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งเอามาเลี้ยงเนี่ยก็เลี้ยงให้อาหาร เช้าเย็นก็ ก็ ประมาณ สี่ห้า เดือนนะสี่เดือนกว่าห้าเดือนดูความโต
ครับ
ก็ได้ได้สี่ ห้า หกตัวโลนะครับก็ราคาก็แปดสิบถึงร้อยนี่นะครับก็ขึ้นขึ้นลงลง
ครับ
ตามสภาพตลาดครับ
แล้วก็อาหารเนี่ยมันเป็นอาหารเฉพาะของเขาเลยไหม
เป็นมันเป็นอาหารปลาปลาดุกครับปลาดุกซึ่งซึ่งซึ่ง
อ๋อ
โปรตีน โปรตีนต้องเยอะครับเพื่อไปเร่ง
ครับ
เรื่องในการเจริญเติบโตครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับแหมเรื่องราวดีๆอย่างนี้ครับเราจะมีในรายการเส้นทางเศรษฐีนะครับเรามาพบกันเป็นประจำทุกวันพุธเวลา สิบสี่นาฬิกาแล้วก็สามารถชมย้อนหลังได้ด้วยครับท่านผู้ชมครับที่ YouTube แล้วก็เพจของ Facebook ชื่อรายการ เส้นทางเศรษฐีเกษตรนิวเจนครับท่านพิมพ์เข้าไปนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณรองผู้กำกับมากๆเลยครับที่มาให้ข้อมูลกับทางรายการของเราขอบคุณมากครับ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็ขอลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับครับ